เร็วเว้ย
นี่หมายด้านของเรือนะแบบนี้
แม่งกลุ่มควันดำปีเหี้ย จอดไม่เอาเรืออ๋อ รอเรือเข้าเลย แล้วโทรไปมันก็ไม่รับแล้ว
ตัดตีนก็
ไอ้ยายเราตัดตอนนั้นเรื่องอะไรวะ
จะไฟไหม้คนนี้แล้วของนี้มัน
แล้วรู้ไหมเนี่ยรู้เห็นมาทันเหตุการณ์ไหมคิดว่า ตอนมาคิดว่าใช่ไหม
คิดว่ามันนั่งรักษาภาพ
ใช่เขาดันออกมาเขากลัวมันไปติด ท่าเรือ
ไม่ได้ดูซะแล้ว อย่างใต้เรดิโอ
เขาไปคุยกับเขาดีกว่า
เดี๋ยวดูเรือไฟไหม้เรือก่อน
ทิป ไอ้ใครเป็นเรื่องรถเมื่อกี้ ไปสตาร์ทเลยเขาอยู่ว่า เดี๋ยวยัง
เป็นเรือของโรงแรม เดอะวิลเลจ เรือของโรงแรมเดอะวิลเลจ ครับ อ๋อนี่อ่ะ เป็นใต้ใช่ไหมแต่มันนั่งบนคู่ เรือนี้ของเพื่อนพังพอดี เรือยางเดี๋ยวผมถ่ายรูปเรือยางที่ลากไปให้นะ
นู่นแต่จ้าเลยล่ำอยู่นู้น
S2O นะ S2O ไม่ใช่นะ
เจ้าไอ้ในไว้นู่นเลย
ไปก่อนนะไปติดเดี๋ยวไปติดเลย เหมือนของ ลักษณะเหมือนของเหมือนนาตาชาแต่ว่า
บ๊อบเดี๋ยวกูถ่ายมึงตอนระเบิด
ที่บันทึกภาพเอาไว้เลยพี่ก๊อฟเลย